บาส
หึ เอาแป๊ก
โถโถโถ นึกว่าใคร ที่แท้ก็นักร้องดวงตกออกไปตามล่าหาความฝัน
เออแต่ฉันว่าปากอย่างเงี้ยน่าจะหิวอาหารหมามากกว่ามั้ง
นี่บาส คิดว่าฉันเป็นหมาเหรอ
ก็ใช่นะสิเพราะว่าถ้าเป็นคนอ่ะเขาคงไม่เห่าไม่หอนแบบนี้หรอกนะ
เอากาแฟอะไรนะจ๊ะ
คาปูชิโน่ร้อนจ้ะ
อ่าคาปูชิโน่ร้อนรอแป๊บนึงนะ
จ้ะป้า
ป้าปุ๊กเอา คุณคุณวะ บาส
หึ เอาแป๊ก
โถโถโถ นึกว่าใคร ที่แท้ก็นักร้องดวงตกออกไปตามล่าหาความฝันสุดท้ายก็ต้องกลับมาเป็นรปภ เหมือนพ่ออะ
ปากว่างนี่ไงเนี่ยแป๊ก ปากว่างเนี่ยหิวอาหารคนที่เป็นอาหารคนหรือว่าอาหารหมากันแน่ล่ะ เออแต่ฉันว่าปากอย่างเงี้ยน่าจะหิวอาหารหมามากกว่ามั้ง
นี่บาส คิดว่าฉันเป็นหมาเหรอ
ก็ใช่นะสิเพราะว่าถ้าเป็นคนอ่ะเขาคงไม่เห่าไม่หอนแบบนี้หรอกนะ
แล้วที่ฉันพูดอ่ะฉันพูดอะไรผิดเหรอ ก็แกอยากเป็นนักร้องไม่ใช่เหรอ แล้วไหนอ่ะได้เป็นหรือเปล่าล่ะ ก็ไม่นี่เห็นมาเป็นยามอยู่อ่ะเหมือนพ่อเป๊ะเลย
ก็แล้วมันทำไมอ่ะมันเรื่องของฉันไหมอ่ะ ถึงฉันจะเป็นยามอ่ะฉันก็ไม่ได้ขอเงินแกกินสักหน่อย โอ้ย ดีนะที่วันนี้ฉันอารมณ์ดี ถ้าฉันอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา แล้วเจอแกครั้งหน้าเนี่ย ฉันอาจจะเพิ่มสีลิปสติกใหม่ให้กับแกเป็นสีแดงสดๆดีไหมเนาะ โอ้โอ้โอ้ ป้าคะคาปูชิโน่ร้อนเมื่อกี้ฉันไม่เอาเลยนะจ๊ะพอดีว่า ฉันน่ะเหม็น เหม็นเหมือนขี้เลยอะแถวเนี้ยฉันกินไม่ลง ไปก่อนนะป้าเดี๋ยวมาใหม่จ้ะ เหม็นจริงเลย
อีบ้า อีบ้า เฮ้ย ป้าปุ๊ก เอาน้ำอะไรก็ได้มาแก้วหนึ่งให้อารมณ์ดีอ่ะ
ได้จ้ะได้จ้ะรอแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
อ้าว แหม นางบาสแม่นักร้องร้อยใหม่ นี่ วันนี้มาแต่งชุดยามเป็นรปภที่นี่เหรออืมนี่นางบาสอย่างแกนะเจียมกะลาหัวไว้บ้างก็ดีอย่าไปเป็นเลยนักร้องอะ่ะ อายคนอื่นเขา
ทำไมอะป้า ฉันเป็นนักร้องหรือไม่ได้เป็นนักร้องอะ มันเดือดร้อนใครนะคะ
นี่บาส ฉันน่ะสงสารพ่อแกจริงๆ ส่งไปเรียนสูงๆ แกไม่หางานทำแหม อยากจะไปเป็นนักร้องเอาตัวไม่รอดก็เลยมาเป็นยามแบบพ่อแกไง
แล้วนี่ป้ามาว่าพ่อฉันทำไมเนี่ย เอ๊ะ แบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ สารแหน่หรือเปล่าจ๊ะป้า
นางบาส นี่แกด่าฉันเหรอ
ก็ยืนกันอยู่แค่สองคนเนี่ย เอ๊ะ แถวเนี้ย หมาก็ไม่มี แมวก็ไม่มี หรือว่ามีนะ บู เฮ้ยโอ๊ยนั่นไง มีจริงๆด้วย ฉันไปดีกว่า ฉันไม่อยากโดนหมากัดอุ้ยตัวนี้หมาน่าจะดุซะด้วย
อีนางบาสแกว่าฉันเป็นหมางั้นเหรอฮะ ปู ตายแล้ว หมาออกปาก ว้ายหางหางออกตูด
การ โทรมาทำไม สวัสดีค่ะผู้จัดการ
บาส เมื่อไหร่เธอจะกลับมาร้องเพลงที่ร้านอ่ะ รู้ไหมว่าตอนเนี้ย ลูกค้าถามหาเธอกันทุกคืนเลยนะ
คงต้องอีกสักพักเลยอะค่ะผู้จัดการ คงต้องรอให้พ่อหนูหายป่วยก่อนนะคะ แต่ว่ารับรองเลยนะคะ ถ้าพ่อหนูหายป่วยอะหนูจะรีบกลับไปร้องเพลงให้คนได้ฟังเลยค่ะผู้จัดการ
ฉันถือว่าเธอรับปากฉันแล้วนะ ฉันไม่อยากหานักร้องคนใหม่อ่ะ เพราะว่าคนที่มาร้องแทนเธอทุกวันนี้เนี่ย ไม่มีใครร้องดีเท่าเธอเลยสักคน
ได้ค่ะผู้จัดการ
เห็นไหมสุดท้ายมันก็กลับมาเป็นยามป้า
กาแฟได้แล้วจ้า
อืม
พี่บาสอะ
ขอบใจจ้ะ จริงๆด้วย อืมไม่ได้ดูสารรูปตัวเองเลยเนาะ
ตอนแรกถึงบอกว่าโอ๊ยจะไปได้ดิบได้ดีที่กรุงเทพ
อืม
ฉันเห็นสุดท้ายก็กลับมาที่บ้าน
อืม
ป้าปุ๊กจ๊ะเอาคาปูชิโน่เย็นที่หนึ่งจ้ะ
จ้า จ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ
ป้าเล็ก คนเราอ่ะนะ ถ้ามีความฝันมันก็ฝันกันได้ แต่มันก็ต้องเจียมตัวด้วยนะป้า เหมือนกับคำโบราณที่เขาว่าอะไรนะป้า
คำโบราณที่เขาว่า อ๋อ เห็นช้างขี้แล้วขี้ตามช้างไง นี่ ไม่รู้จักเจียมตัวเจียมตนเลยเนาะ คิดอยากจะเป็นนักร้อง เสียงดังยังกับเคาะกระป๋องเคาะกระมังไงเขาก็เลยให้มาเป็นยาม เป่านกหวีดปิ๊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 ดโบกรถไง <laughs>
นี่ ที่บาสเขามาเป็นยามเนี่ย เพราะเขามีความจำเป็น
หมายความว่าอะไรเหรอคะคุณต้น
ก็หมายความว่าที่บัสมาทำงานมาเป็นยามที่เนี่ยพ่อเขาไม่สบาย พ่อเขาต้องนอนรักษาตัวเป็นเดือนเลย แล้วฉันก็ไม่ไว้ใจคนอื่นที่มาเฝ้าบริษัทของฉันด้วย พ่อของบัสเนี่ยก็เลยโทรไปหาบัสให้มาเป็นยามแทนไง เข้าใจหรือยัง
นี่เธอสองคนไม่รู้จริงๆเหรอ บาสเนี่ยเขาเป็นนักร้องชื่อดังในร้านกรุงเทพเลยนะ และอีกหน่อยอ่ะเขาจะมาเปิดร้านที่นี่ ฉันนี่แหละเป็นคนพาเขาไปดูร้าน เธอสองคนไม่รู้เรื่องแล้วก็สักแต่จะพูดอย่างเดียว
เอ้า แล้วทำไมแกไม่บอกฉันกับป้าเล็กล่ะบาส
ทำไมฉันต้องบอกคนอย่างแกด้วยอ่ะ ฉันจะทำอะไรจะไปที่ไหน ทำไมฉันต้องรายงานคนอย่างแกด้วยอ่ะ อีกอย่างนะ ฉันไม่ใช่คนขี้คุยขี้อวด แล้วก็เห่าหอนคนอื่นไปเรื่อย เหมือนกับแกแล้วก็ป้าเล็กไง แล้วก็เลิกซะนะ นิสัยดูถูกคนแบบเนี้ย เดี๋ยวจะไม่มีคนคบเอานะ เป็นหมาหัวเน่า ป้าปุ๊กจ๊ะ คาปูชิโน่เย็นที่ฉันสั่งอ่ะ ฉันไม่กินที่นี่แล้วนะจ๊ะ ฝากป้าปุ๊กอะไปให้ฉันที่ป้อมยามด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
อ่าส่วนของฉันเนี่ยป้าปุ๊ก ทำเหมือนเดิมนะ เออไปส่งที่โต๊ะทำงานด้วย
ค่ะ
มันว่าป้าเป็นหมา
มันว่าแกต่างหาก
ว่าป้านั่นแหละมันบอกว่าป้าชอบเห่า
กินกาแฟดีกว่า ร้อนลวกปากเลยปุ๊บปุ๊กอ่ะ
คงต้องอีกสักพักเลยอะค่ะผู้จัดการ ต้องรอให้พ่อหนูอะหายป่วยก่อนนะคะผู้จัดการ
คงต้องอีกสักพักอ่ะอย่าสะดุดอย่าสะดุดเข้าตรงนี้ แนบไว้แนบไว้
อืม
ค่ะผู้จัดการ
คงต้องหา
เข้าเข้าผู้จัดการค่ะผู้จัดการ
ค่ะผู้จัดการคงต้องรอให้พ่อหนูหายป่วยก่อนใช่ปะ
ก่อนเดี๋ยวพ่อเริ่มเริ่มแต่ประโยคแรก คลิป roll and action
คาปูชิโน่เย็นเมื่อกี้ที่ฉันสั่งกินเนี่ยฉันไม่กินแล้วนะจ๊ะ ฝากเอาไปให้ฉันที่ป้อมยามหน่อยนะจ๊ะป้า
ได้จ้ะ
ฉันไม่กินที่นี่
ฉันไม่
ฉันไม่กินที่นี่ฉันไม่กินแล้วโอเคโอเค
ทำไม
ฉันไม่กินแล้วยังจะ
ฉันไม่กิน <laughs> เออฉันไม่กินที่นี่
and action
ป้าปุ๊กจ๊ะคาปูชิโน่เย็นอะที่ฉันสั่งกินที่เนี่ยฉันไม่กินแล้วนะจ๊ะฝากเอาไปกิน
ฉันไม่กินแล้วนะจ๊ะไม่ใช่
ฉันไม่กินฉันไม่กินที่นี่แล้วนะจ๊ะเออฉันไม่กินที่นี่
ฉัน
ฉันไม่กินที่นี่
ฉันไม่กินที่นี่
ฉันไม่สั่งฉันไม่กินที่นี่โอเค
ไอ้เหี้ย กล้อง speed and action
ป้าปุ๊กจ๊ะคาปูชิโน่เย็นเมื่อกี้ที่ฉันสั่งกินที่เนี่ย ฝากเอาไปให้ฉันที่ป้อมยามหน่อยนะจ๊ะป้า
ได้จ้ะ
ความหมายไม่ได้
เออ
หืม
ที่ฉันสั่งฉันไม่กินที่นี่
มันเป็น
เป็นหมาหัวเน่าอ่ะ ป้าจ๊ะที่ฉันสั่งคาปูชิโน่เย็นเมื่อกี้ฉันไม่กินที่นี่แล้วนะฝากเอาไปให้ฉันที่ป้อมยามเลยนะจ๊ะ
ได้จ้า
ส่วนของฉันนะ อ่ะป๊อกเอ้ย
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเข้าเข้าเข้า
ป๊อก
and and
นะ
action
เออส่วนของฉันนะ ป้าป้าป๊อก
บ้านออกไปบ้านออกไป
พี่ต้นเป็นไรอ่ะ
บ้านออกไป
ไม่เป็นไรหรอก
ป๊อก